อุ๊ย ใครเอ่ย จุกกูจุกกู เห่าเข้าไป ไอวี่เห่าเข้าไป
You see it? What it says?
Yeah, I see. I think the TH สงสัยจะหนา3 นิ้วมั้งคะหิมะ อุ๊ย ใครเอ่ย จุกกูจุกกู เห็นไหมคะบรรยากาศคืนนี้ยังมีหิมะปกคลุมค่ะ อ้อยกับทอสเราจะ take
See the moon?
ทอสบอกให้ดูพระจันทร์นั่นนะคะพระจันทร์ คืนนี้อ้อยกับทอสนะคะ เราจะอาบน้ำในอ่างน้ำร้อนที่เรียกว่า hottub ค่ะ ท่ามกลางหิมะ โอ้ย หนาวมาก เดี๋ยวก่อนป๊าป๊ามา Thank you so much. โอ้ยตอนนี้ความรู้สึกคือ ทั้งร้อนทั้งเย็น ปนกันไปหมดเลยค่ะ ระยิบระยับงดงาม ดูนะคะ ความหนาของหิมะ คืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงค่ะ ทอดเรียกให้อ้อยออกมานอกบ้าน มาดูความสวยงามของพระจันทร์ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเห็นไหม นี่ สวยมากเลยค่ะ
Everything. I don't know if the camera can show that, but you can see it. We come out here sometimes you can't see nowhere.
อือฮึ
We can see everything.
คืนนี้นะคะ อย่างที่อ้อยบอกว่าเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงค่ะ จะบอกว่าแสงสว่างเห็นชัดเจนมากค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟฉายเลยค่ะ
I sit alone under your light. I still feel just as home, oh, as I did last night. I'm still out on the road among all the stars.
Face and my head, I'd be cold. Because it's only like 22 degrees out, so it's pretty cold. But that's why you get this effect when it's this cold. You get this fullmoon effect with the snow, and it makes everything look bright.
คนที่อยู่นะคะในตัวเมืองก็จะไม่ได้ชมบรรยากาศงดงามแบบนี้นะคะ คนที่อยู่บ้านนอกแบบอ้อยก็จะเห็นความงดงามของท้องฟ้า แล้วก็เห็นความระยิบระยับของหิมะนะคะ ดูสิคะ สวยมากเลยค่ะคืนนี้ อากาศติดลบนะคะ แต่ว่าความรู้สึกมันไม่ได้หนาวอะไรมากเลยค่ะคืนนี้ และความสว่างนะคะ ของพระจันทร์ดวงนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้หิมะมันดูสวยงามมากขึ้นค่ะ
Look, babe. Listen to this, okay?
เงียบมากค่ะ
Have you noticed that when you walk, it makes a lot of noise?
You keep walking. I will listen the sound. ได้ยินเสียงไหมคะ เวลาที่ทอดเดินนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้าโรงจอดรถนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพาไปดูรถของอ้อยในคืนนี้นะคะว่าหิมะเกาะขนาดไหน อ้อยใส่บูทค่ะเดินไม่ค่อยถนัด อันนี้อ้อยไม่รู้ว่ามันเป็นรอยอะไรเนี่ย นี่ค่ะ สภาพรถตอนนี้เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราจะขับออกไปไหนเราก็ต้องทำการจัดการเอาหิมะออกก่อนค่ะ
I sit alone under your light. I still feel just as home, oh, as I did last night. I'm still out on the road among all the stars. I just want you to know that my moon, my moon, you are. And there's only one you, only one moon, nobody compares.
ตรงนี้ก็คือบันไดเดินขึ้นหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพาไปดูว่าด้านหลังบ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือความหนาของหิมะนะคะ พื้นบ้านมีแต่หิมะ พื้นบ้านมีแต่หิมะคลุมทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่าง hottub ค่ะ หิมะเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะ ถึงเวลาที่อ้อยต้องเดินเข้าบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มจะหนาวแล้วค่ะ อยากให้เพื่อนๆชมวันในคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยกันค่ะ ชมบรรยากาศความงดงาม เวลาที่หิมะตก โอ้ยหนาวจริงๆค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ Good night ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย